สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งห้าสอง เสื้อนิตติ้งผสมโครเชต์ อี พี นี้เป็น อี พี แปด เราจะมาเก็บคอเสื้อ คอเสื้อก่อนที่จะเก็บหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังจะสูงกว่าข้างหน้า เราจะต่อไหมเข้าไปตรงไหล่ด้านไหนก็ได้ เวลาเราต่อไหมนะ เราก็วางทาบไปด้านหลัง ใช้เข็มโครเชต์นะคะในการถัก ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง ใส่ marker ให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น ลายที่เราจะใช้เก็บจะเป็นการถัก single crochet นะคะ เข็มโครเชต์ที่ใช้ถัก หนึ่งจุดห้า มิล แทงเข้าไปตรงริมค่ะ ตอนที่เราแทงเราดูให้ดีนะ ถ้าเราแทงลงไปตรงรวบทั้งหมดเนี่ย ลายมันจะเรียบ แต่ถ้าแทงครึ่งลายมันจะโผล่แทงไปตามลายที่เราปลด เป็นการเก็บความเรียบร้อยของคอเสื้อนะคะ ตรงนี้ที่ถักจะลงทุกหลักค่ะ การถักเก็บริมคอนะคะ มันจะทำให้คอที่มันม้วนนะคะ หาย ตอนช่วงจังหวะของการถักตรงที่มันมีการลดคอด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ระวังนะ ถักลงไปทุกช่อง ถ้าข้างบนมันเป็นช่องใหญ่นะคะ พี่เมย์ลงมาข้างล่าง ถักซิงเกิลดันหัวเข็มยาวๆ อย่างตัวเนี้ย ถ้าเราลงตรงนี้ช่องมันจะใหญ่เราลงข้างล่าง เก็บวนรอบค่ะ ตอนที่ถักดูลายตรงนี้ให้ดีนะ เวลาเราลงนะ มันจะเป็นลายโซ่แบบนี้ ไม่ได้ลงตรงนี้นะคะ ลายต่อไปอันนี้ ลายนี้ ลายนี้ แล้วก็ลายนี้ แทงลงไปตรงลายโซ่เลย อันนี้เป็นตรงบริเวณที่มันมีการลดคอนะคะ ทีนี้มาดูตอนที่เราถักขึ้นมาถึงตรงหัวไหล่ แนวนี้มันจะเป็นเส้นตรง ดูลายให้ดีนะคะ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ แล้วมันก็จะไปด้านหลัง เนี่ย ตรงนี้มันเป็นคอด้านหลัง คอด้านหลังเนี่ยถักลงไปตามลาย ตามลายทีละลายเลยนะ เราไม่ได้ถักลงไปตรงโซ่ข้างบนนะคะ ลายนี้ เพราะถ้าเราถักตรงช่วงด้านบนน่ะ รูมันจะใหญ่ มันจะเป็นลายของมันพอดีนะคะ เนี่ยจากคอที่มันงอๆแบบนี้นะ เดี๋ยวพอเราเก็บด้วย single crochet วนรอบ แล้วมันจะหายงอ แต่เวลาเราถัก เราอย่าถักตึงมือนะคะ เราดันหัวเข็มยาวๆ มันจะมาชนใส่จุดที่เราเริ่มต้น อันนี้ถักลงไปตามลายเลยนะ ลายที่เราเริ่มต้น อยู่ตรงนี้ เราก็แทงเชื่อม ดึงผ่าน ทีนี้ตอนที่เราจะเก็บเศษ เราก็ใช้เข็มปักคอสติชนะคะ แทงลงไปที่ช่องโซ่ ลายมันจะหายเข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อกันแบบนี้ แล้วเราก็พลิกด้านใน พอเราพลิกด้านในนะคะ ไหมเราเนี่ยมันเป็นไหมที่มันไม่ตีเกลียว เพราะฉะนั้นเวลาจะเก็บเศษนะ พี่เมย์จะเก็บแบบนี้ ถ้าเราเก็บซ่อนนะคะ เนื่องจากตัวนี้ของเรามันเป็น knitting มันจะไม่เหมือนกับโครเชต์ จะเก็บโดยการที่มัดเงื่อนตาย เราแทงไปตรงห่วงที่ใกล้เคียง แล้วแยกตัวนี้ ถึงตีเกลียวเราก็แยกออกเป็นสองส่วนเท่ากัน มัดเงื่อนตายอันแรกหลวมก่อนนะคะ อันที่สองนี่ถักแน่นเลย มัดเงื่อนตายค่ะ ตรงนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น ตรงที่เป็นจุดเริ่มต้น เราก็เกี่ยวห่วงขึ้นมาแบบนี้ ดึงออกมา พอดึงออกมาเสร็จแล้วเราก็ล็อก ตรงนี้เราก็เอาเข็มโครเชต์ก็ได้นะคะ ดึง ดึงเพื่อให้ลายมันหายไปแล้วเราก็ตัด หรือเราจะใช้แบบนี้ก็ได้ แต่เวลาเก็บอะงานตรงนี้ต้องละเอียดนิดนึงนะคะ เก็บโดยที่ใช้ไหมที่มันแยกออกจากกันแบบนี้ มันจะเป็นเส้นเล็กๆ หลังจากที่เรามัดแล้วนะคะ อันนี้เป็นการซ่อนปลาย สะกิดลงไปบนผิวมันค่ะ ตรงไหนที่มีเศษไหมเราก็วนกลับไปเก็บแบบนี้นะ นี่ซ่อนปลาย ซ่อนปลายตัวนี้อีกสองอัน พอเราเก็บซ่อนเศษเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายทิ้ง อย่าลืมนะคะว่าแยกมันออกมา มัดก่อน มัดเสร็จแล้วค่อยซ่อนปลาย เราก็จะได้คอเสื้อ หลังจากที่เราถักแล้วออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้นะคะ เราจะรีด เวลาเรารีดนะ ให้รีดด้านใน รีดแล้วเอาเตารีดทาบตัวนี้ไว้นะคะ ทาบไว้แล้วมันจะทำให้ส่วนที่งอเนี่ยหายไป อันนี้คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้า คอเราไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะคะ แค่เก็บความเรียบร้อยเท่านั้นเอง อี พี ต่อไปเราจะมาดูวิธีการถักลายริมค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมด พี่เมย์จะมีเก็บไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ